ก็เดี๋ยวก็พอแกงในหน่อไม้นี่ก็ดี ก็เดี๋ยวก็พอแล้ว อะไรรกๆก็เอาออกนะคะ หน่อไม้เลี้ยงน้อง ก็เดี๋ยวก็พอกิน อืออือ อืม นี่ ขึ้นใหม่ก็มี เยอะเลย ขอแนะนำนะคะหน่อไม้ มีไว้ประจำบ้านก็ดี หน่อไม้หนึ่งกอ หน่อไม้เลี้ยงน้องอันนี้นะ กำลังขึ้นก็มี นี่อันนี้ปล่อยไว้ ให้มันโต นี่ นี่กำลังขึ้นอีกนี่ เอาดีไหมอันเนี้ย อืมก่อเดี่ยวเนี่ย หน่อไม้หนึ่งกอนะคะเนี่ย หน่อไม้เลี้ยงน้องขอแนะนำนะคะที่ใคร ใครที่มีเนื้อที่ไม่เยอะมาก ปลูกหน่อไม้เลี้ยงน้องไว้กิน กอเดียวเนี่ย ดูสิ หนึ่งกอนะคะเนี่ย เอาไปผัดกะเพราแกงหน่อไม้ แกงใส่แกงเขียวหวาน สารพัด นี่เรามีหนึ่งกอนะเนี่ย นี่มีอีกอันหนึ่งแต่เราไม่เอาออก ขอแนะนำนะคะใครที่ชอบ หน่อไม้แล้วก็ มีเนื้อที่ไม่เยอะปลูกไว้ประจำบ้าน ทุกบ้านน่าจะต้องมีหน่อไม้ ใบยะนาง ใบกะเพราใบโหระพาแบบของที่หากินง่ายๆประจำบ้าน มีไว้มีติดตัว มีติดตัวสัน มีติดบ้านไว้ เนี่ยหน่อไม้เลี้ยงน้อง เขาเอิ้นว่าหน่อไม้เลี้ยงน้องออกทั้งปี เนี่ย มาพวกนี้ หมานะ มารวย มารวยมานี่มา กำลังกันเอาหน่อไม้ให้เบิ่งผัด แมวพันหิวป่ะนี้เอา เดี๋ยวแกะให้ดูนะคะว่าหน่อไม้เลี้ยงน้องหนึ่งกอได้เยอะเท่าไหร่ อันนี้ก็บ่ต้องเอาละ ตรงไหนอ่อนๆก็เอา นี่แก้แข็งแล้วบ่เอาอันนี้ ใบพัดผัดกะเพราใส่ใบชะอม ผัดกะเพรากระเสบด้วยเนี่ย อืมธรรมชาติแท้ได้ยินเสียงนกพร้อม เอ้ย นกตัวเล็กๆนี่เสียงแจ๋วมากเลยนะตัวนิดเดียว เออ ดีเทมีเสียงนกพร้อม มีมีนกมาร้องใกล้ๆธรรมชาติ เนี่ย ได้ส่งดูกไหมอ่ะ ใบหน่อไม้ก็บีเป็นบัดนี้เนาะ อืม โอเคพูด หมาบู อีหมาบูบูมานี่มาหมาบู อืมไม้กอเดียวนี่หนึ่งกอ พอดีเอาไปพัด พัดใส่ผักคะ ชะอมผักคะกับชะอมมะละผักคะ เล็บนี่ อ่า หน่อไม้หนึ่งกอ ดูแลก็ง่ายไม่ต้องทำอะไรเลย หน่อไม้อะไม่ต้องใส่ปุ๋ยไม่ต้องใส่อะไรเลย แค่เอาแกบเอา ขี้งัวมาใส่ รดน้ำหน่อยกินได้ทั้งปี มีให้กินทั้งปีหน่อไม้ แค่กอเดียวเนี่ย เหมาะกับครอบครัวหนึ่งครอบครัว มีหน่อไม้กอหนึ่งเลย เอ็ดกินได้หลายอย่างแกงหน่อไม้ เราก็ต้องมีไอ้นี่ยอดฟักทองบวบ ใบยะนางมีตามรั้วตามอะไรถึงเวลาเราอยากแกงกินเราก็ไปหาเก็บมา สนุกมีความสุขจะตาย มีความสุขอยู่เด้อเอ็ดแบบนี้ก็ดีนะ หากินตามริมรั้วอันนี้เราเบิกเขาว่าหากินตามริมรั้วนะ ชอบอะไรอยากกินอะไรก็ปลูกเอา เศษพวกนี้เราก็ทำปุ๋ยเนี่ย อืม รถ อันนี้เปลือกใช่ไหมเปลือกมันใช่ไหมเราก็กองอยู่ตามใต้เนี้ย อืม เปลือกหน่อไม้เนี่ย ก็กองกองไว้เนี้ย มันก็เป็นปุ๋ยล่ะบัดนี้มันก็มันเดี๋ยวมันก็ มีความชื้นอยู่ข้างในแล้วมันก็หน่อมันก็ยิ่งออกเลย หน่อไม้เนี่ย ออกกำลังโผล่อีกเยอะแยะเลย ถ้าปลูกอีกสี่ห้ากอนี่ขายได้เลยนะเนี่ย หน่อไม้เลี้ยงน้องเด้อขอแนะนำนะคะเขาเรียกหน่อไม้เลี้ยงน้องออก หน่อทั้งปี แล้วก็อ่อนมาก กลิ่นนะอ่อนอ่อนเพราะว่า ไปท่าไปหาญาติ เขาแนะนำเพลไปกินแกงหน่อไม้กับเขาถามว่าหน่อไม้อะไรทำไมอ่อนจังเขาว่าหน่อไม้เลี้ยงน้องวสัน หน่อไม้เลี้ยงน้อง อ่อน เนี่ย มันสีเนื้อเนื้ออ่อนมันหน่อไม้มันมีหลายชนิดบางอย่างก็เหนียวหยาบแต่หน่อไม้เลี้ยงน้องเนี่ยมันสีอ่อน ฝากกดติดตามทางช่องด้วยนะคะ นี่นะคะแนะนำหน่อไม้เลี้ยงน้องนะอ้าวมารวย อันนี้เขาชื่อมารวย ใช่ไหมมารวย แดดไม่มีนะแต่เริ่มอากาศก็ไม่ร้อนนะแต่มันชื้นเรียกอากาศชื้นเนี่ยเหงื่อเริ่มออกแล้วลมเย็นๆแต่มีเหงื่อ หน้าฝนอากาศชื้นมากเอาอีบูอิจฉาอีกอุ้มอีมารวย อ่อนออกทั้งปี อ่อนอ้อทั้งปีแค่หนึ่งกอนี่ก็เหมาะแล้วกับหนึ่งครอบครัว เนี่ยกอเดียวนะเนี่ย มารวยมานี่มามารวย มารวยเป็นไร มารวยมานี่ มารวย มารวย มารวยตัวเป็นแผงมารวยมาไหม เป็นไร อืม กอเดียวได้สี่ห้าโน ออกทั้งปี ดูดิมารวยเป็นไรดูสิ มารวยเธอเป็นอะไร ฮะ มารวยเป็นไรมารวย กำลังออกก็มีเนี่ยกำลังออกนอกก็มีหน่อไม้เนี่ยเนี่ย กำลังออกก็มีดูสิ แค่หนึ่งกอเองอะ หมาบลู โชว์ยอดบวบนะคะ บวบหวานเรานี่ ปลูกตั้งแต่เดือนกุมภา ตอนนี้มิถุนาแล้วอ่ะ ดูดิ ยอดใหญ่ยอดเหมือนยอดทั้งปีเลย อ่าอย่ามาโบกดูเนี่ย ดูสิ เดี๋ยวให้ดู ดูนะนะ อ้าวบินไปนู่นเลย